สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทางช่อง YouTube จิต KVP Channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่จิตจะพาพี่น้องเนาะเดินทางไปสู่บ้านดงทาพี่น้อง บ้านดงทาเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่จิตกำลังจะแหว่สู่เส้นทางหมายเลข10เนาะพี่น้องเนาะ เส้นทางหมายเลข10แต่ก่อนนี่จะเป็นถนนดินแดงนะพี่น้องเนาะแต่ ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้ มีการบูรณะปรับปรุงใหม่แล้วพี่น้อง เป็นถนนลาดยางนะพี่น้องเนาะ บ้านดงทาเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ห่างจากเซโนบ้านบ่จิต ประมาณ25กิโลเมตรพี่น้อง ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ40นาทีนะพี่น้องเนาะถ้าว่าขี่รถจักรคือบ่จิตพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดขี่รถใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณ30นาทีก็ฮอดแล้วนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะพี่น้องเนาะบ่จิตก็เลยมีโอกาสขี่รถจักรออกไปบ้านดงทา เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะซึ่งเป็นที่ตั้ง ของธาตุพนมน้อย นั่นเองพี่น้อง ธาตุพนมน้อยก็เป็นวัดน้อยๆนะพี่น้องเนาะซึ่งว่าบ่จิตก็เคยเห็นแต่เพิ่นเว้ามาพี่น้องได้ยินแต่เพิ่นเว้ามาเนาะว่าง่ายๆหรือว่าเห็นตามโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook อิหยังเนี่ยพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าอยากออกไปกราบไหว้ขอพร หน่อยหนึ่งพี่น้องก็เลยว่ามื้อนี้มีโอกาสได้ขี่รถจักร ออกเลาะตามถนนหมายเลข10แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาพี่น้องเนาะหรือว่าบ้านเรือนประชาชนตามแคมเส้นทางเนาะตามแคมเส้นทางหมายเลข10มาฝากพี่น้องในมื้อนี้นั่นเองนะพี่น้องเนาะ ซึ่งบางบ่อน พ่อแม่ประชาชนก็กำลังขุนเขียวเก็บเกี่ยวข้าวนาปีนะพี่น้องเนาะ บางคนก็เก็บเกี่ยวสำเร็จบางคนก็ยังบ่ทันสำเร็จพี่น้องคือเห็นกันในวิดีโอของบ่จิตนั่นเองพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสดีได้เก็บภาพบรรยากาศตามแคมเส้นทางมาฝากพี่น้องอยู่ที่ เส้นทางเนาะหมายเลข10เมืองอุทุมพรเองพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตของบ่จิตนั่นเองเนาะเป็นภาพบรรยากาศถนนหนทางที่เพิ่นสร้างขึ้นและบูรณะใหม่พี่น้องสำเร็จเรียบร้อยแล้วเห็นบ่พี่น้อง เป็นเส้นทางลาดยางเป็นอย่างดีเลยนะพี่น้องเนาะแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นเส้นทาง ถนนดินแดงพี่น้องเนาะว่าง่ายๆเนาะเส้นทางหมายเลข10แต่ตอนนี้แม่นเป็นเส้นทางดีเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะคือเห็นนำกันพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่จิตก็ขี่รถจักรแบบชิลๆตามประสาคนโสดนะพี่น้องเนาะ ขี่รถออกไป บ้านดงทา ເຊິ່ງເປັນທີ່ຕັ້ງຂອງພະທາດພະນົມນ້ອຍ ພະທາດຈຳລອງຂອງພະທາດພະນົມ ຫຼືວ່າພະທາດທີ່ສ້າງຂຶ້ນ ກໍຕາມທີ່ບ່າວຈິດໄດ້ຍິນມາກໍແມ່ນສ້າງຂຶ້ນພ້ອມໆກັນກັບພະທາດພະນົມໃຫຍ່ທີ່ຢູ່ທາງຝັ່ງໄທນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຈິດກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ຈະໄດ້ມີໂອກາດເນາະ ບຸນຮອດຍອດເຖິງ ໄດ້ໄປກາບໄຫວ້ຂໍພອນກັບພະທາດພະນົມນ້ອຍນັ້ນເອງ ໃນວັນຢຸດສຸດສັບດາຂອງບ່າວຈິດພີ່ນ້ອງ. ເກັບພາບບັນຍາກາດຫົນທາງແບບຊິວໆເລີຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ, ໄປເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ, ຂີ່ລົດໄປເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມີໂອກາດດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ໄດ້ເກັບພາບບັນຍາກາດວິຖີຊີວິດແບບບ້ານໆມາຝາກພີ່ນ້ອງ ທາງຊ່ອງຢູທູບ ຈິດ KBP Channel ນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ. ເກັບພາບວິຖີຊີວິດແບບບ້ານໆ, ວິທີການດຳລົງຊີວິດຂອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນທີ່ອາໄສຢູ່ຕາມແຄມທາງຖະໜົນໝາຍເລກ 10 ມາຝາກພີ່ນ້ອງໃນມື້ນີ້ນັ້ນເອງນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ວິຖີຊີວິດແບບບ້ານນອກບ້ານນາ ແບບບ້ານເຮົາບ້ານເຮົານັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃນການເດີນທາງ ບ່າວຈິດໃຊ້ເວລາໃນການຂີ່ລົດຈັກເນາະພີ່ນ້ອງ ຈາກເຊໂນ ເມືອງຂອງບ່າວຈິດເນາະ ສູ່ບ້ານດົງຖ້າ ເມືອງອຸທຸມພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ແມ່ນໃຊ້ເວລາທັງໝົດ 40 ນາທີພີ່ນ້ອງ. ຄ່ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ຄ່ອຍໆຂີ່ແບບຊິວໆ ຕາມປະສາຄົນໂສດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າວັນຢຸດສຸດສັບດາເຮົາກໍບໍ່ມີວຽກພີ່ນ້ອງ ຂີ່ລົດອອກໄປໄຫວ້ພະຕາມປະສາຂອງຄົນມັກເຂົ້າວັດເຂົ້າວາ ຄືບ່າວຈິດນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງຈະສັງເກດເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງກຳລັງເກັບກູ້ເຂົ້ານາປີ ຈະເຫັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນເນາະ ກຳລັງຂົນເຂົ້າໃສ່ລົດ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນບາງທ່ານກໍເອົາໄປຂາຍຢູ່ທີ່ໂຮງສີ ຄືທີ່ເຫັນຜ່ານມາເມື່ອກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອັນນີ້ກໍເປັນວິຖີຊີວິດແບບບ້ານໆເນາະ ທີ່ບ່າວຈິດເກັບມາຝາກພີ່ນ້ອງໃນມື້ນີ້ນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າລືມກົດ Subscribe ກົດໄລ ກົດແຊແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າມັກຄລິບນີ້ຂອງບ່າວຈິດກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ซึ่งตอนนี้เนาะบ่จิตก็ใกล้จะฮอดแล้วพี่น้อง จุดหมายปลายทางของบ่จิตก็คือ วัด ที่เป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมน้อยนั่นเองพี่น้อง ซึ่งตั้งอยู่บ้าน ดงถ่าเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต มาสุด ทางลาดยางพี่น้อง ก็ ฮอดพอดีพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่อนนี้จะเป็นถนนดินแดงที่ว่าเพิ่นยังก่อสร้างบ่ทันสำเร็จพี่น้อง เพิ่นกำลังปรับหน้าดินเนาะปรับหน้าทางอยู่ ซึ่งว่าบ่ทัน ลาดยางเนาะพี่น้องเนาะในช่วงนี้ ตอนนี้บ่จิตก็ใกล้จะฮอดแล้วพี่น้อง จะได้ก็ไปติดตามชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าอยากติดตามชมคลิปเต็มๆพี่น้องฝากไปติดตามอยู่ช่องอีกช่องหนึ่งของบ่จิตก็คือช่องสายลมถิ่นเซโนนั่นเองพี่น้องสายลมถิ่นเซโน Channel เป็นคลิปที่บ่จิตไปกราบไหว้เนาะไม่ง่ายไปกราบไปไหว้คลิปเต็มๆ บรรยากาศรวมๆเนาะอยู่ที่ช่อง สายลมถิ่นเซโนพี่น้องฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ซึ่งตอนนี้บ่จิตก็มาฮอดแล้วพี่น้องเนาะเข้าไปบริเวณวัดเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็คือพระธาตุพนมน้อย นะพี่น้องเนาะบ่จิตเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นภาพบรรยากาศดูธาตุพนมน้อยเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์กับ มื้อบ่จิตมานี่ก็ถือว่าคนหลายเติบเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนบ่จิตเก็บภาพนี่คนยังบ่ทันมานะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากให้ได้พี่น้องเด้อชมคลิปอีกคลิปหนึ่งของบ่จิตอยู่ที่ช่องสายลมถิ่นเชโน Channel ฝากติดตามนะพี่น้องคลิปแบบเต็มๆที่บ่จิตไปไหว้ พระธาตุพนมนะพี่น้องเนาะ ส่วนคลิปนี้บ่จิตก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องขอบมกขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ ติดตามคลิปบ่จิตจนจบพี่น้องภาพบรรยากาศเส้นทาง ระหว่างการเดินทางของบ่จิตเนาะสู่ธาตุพนมน้อยพี่น้อง จะได้กับขอบมกขอบใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็จะได้จบคลิป สำหรับมื้อนี้ เพียง เท่านี้พี่น้อง จะได้ก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย